ครับจากการที่เขตบางกะปิจะทำการพัฒนาสวนหย่อมบริเวณหน้าสำนักงานเขตนะครับจะทำให้ต้องมีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบางส่วนนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งนะครับแต่ในมุมที่กลับกันนะครับก็ถือว่าทำให้ชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณนั้นได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องดังกล่าวครับ นายซีรอสันคานปาธานผู้อำนวยการเขตบางกะปิแจ้งว่าเขตได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมพื้นที่บริเวณสวนหย่อมหน้าสำนักงานเขตบางกะปิให้สวยงามและมีความปลอดภัยยิ่งขึ้นพร้อมทั้งจัดให้มีบริการห้องสมุดบ้านหนังสือแก่ประชาชนดังนั้นนะครับจึงขอความร่วมมือจากประชาชนชาวบางกะปิรวมถึงผู้ประกอบการห้ามมิให้มีการมั่วสุมเร่ร่อนสูบบุหรี่หรือขายสินค้าในบริเวณสวนหย่อมและขอให้ผู้ค้าที่ได้รับการอนุญาตให้ทำการค้าในที่สาธารณะต้องดูแลรักษาสถานที่และไม่ตั้งแผงค้ารวมถึงอุปกรณ์ต่างๆไว้ถาวรเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมหากมีข้อเสนอแนะประการใดนะครับกรุณาแจ้งที่ฝ่ายปกครองที่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางทีมข่าว Hitnews ได้ลงไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่ประกอบอาชีพค้าขายในพื้นที่สาธารณะดังกล่าวกว่า สิบห้า รายเห็นว่ามาตรการดังกล่าวแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเพราะทางเขตแจ้งว่าจะทำการรื้อถอนเพิงแผงค้าที่พวกตนใช้มานานกว่า ยี่สิบ ปีออกทั้งหมดและให้ใช้ร่มแทนหากไม่ปฏิบัติตามจะทำการจับกุมพวกตนนะครับจึงได้ร้องเรียนไปทางเขตและผู้ว่ากทมไปแล้วแต่ก็ไม่ได้รับความดูแลโดยพวกตนเห็นว่าไม่จำเป็นต้องรื้อถอนเพราะเป็นระเบียบดีอยู่แล้วและพร้อมให้ความร่วมมือด้านความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาดอย่างเต็มที่
ขอความกรุณาไปยัง ท่านที่มีอำนาจเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่าท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพหรือว่าท่านผอ.เขตคือตอนนี้ผู้ค้าเนี่ยมีความเดือดร้อนเป็นอย่างมากเลยค่ะในเรื่องการทำมาหากินนะคะ คือว่าจุดของเราเนี่ยมันเป็นซอยตันแล้วก็ค้าขายกันมาประมาณเกือบสามสิบปีแล้วค่ะก็คือขอคงหลังคาและคงรถเข็นไว้ตามเดิมแล้วก็เรื่องระเบียบเรียบร้อยยังไงเนี่ย เราจะทำให้เต็มที่ค่ะแต่ว่าขอความกรุณาว่าให้เรามีที่ทำมาหากินโดยไม่เดือดร้อนจนเกินไปค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนเห็นว่าหากจะให้ปรับปรุงสวนดังกล่าวให้ดีขึ้นนะครับควรจัดสร้างห้องน้ำสาธารณะรวมถึงติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างให้เพียงพอรวมถึงกล้องวงจรปิดอีกด้วยเพราะบริเวณดังกล่าวเป็นที่พบปะพูดคุยของประชาชนเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะชมรมหมากรุกแห่งประเทศไทยก็อยู่ในบริเวณแห่งนี้ด้วยซึ่งแต่ละวันนะครับจะมีผู้สูงอายุมาเล่นหมากรุกกันเป็นจำนวนมากครับ